กลายเป็นประเด็นดราม่าในเทศกาลเจนนี่อีกแล้วครับเพราะภายหลังจากที่เจ้าของแบรนด์ออกมาไลฟ์สดขายของกับเจนนี่มันดันขายไม่ได้ตามยอดที่เจ้าของแบรนด์ตั้งเอาไว้ซึ่งก็มีคนบอกเอาไว้นะครับว่าต้นเหตุมันเป็นเพราะตะกร้าของทางร้านต่างจังหวัดมันกดสั่งไม่ได้มันก็เลยทำให้ได้ยอดขายแค่400กว่าบ้านแต่เจนนี่ก็บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยววนมาขายให้ใหม่ไปแก้ไขตะกร้าให้เรียบร้อยก่อนแต่เรื่องมันดันไม่จบแค่นั้นเพราะทางเจ้าของแบรนด์ออกมาไลฟ์สดเองและก็มีการฟาดงวงฟาดงา
มาขายคุณเจนนี่มันจะดีขึ้นไหม หนู all in นะพี่เจนนี่หนู all in นะ พี่เจนนี่เคยอยู่จุดที่ยากลำบากมาหนูว่าพี่เจนนี่รู้ หนูก็ลำบากอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้พี่เจนนี่ตั้งตัวได้แล้วไงแต่หนูยังตั้งตัวไม่ได้ไงแล้วมีน้องๆข้างหลังหนูอีก70 คนอะ หนูก็อยากให้ออฟฟิศหนูมันมีชัยชนะบ้างอะ หนูก็อยากให้ออฟฟิศหนูแม่งมีโบนัสปลายปีให้น้องๆบ้างอะทุกคนได้ขึ้นเงินเดือนอะหนูสู้มา3 ปีอะ แล้วหนูขายไม่ได้ตอนนี้มันไม่ได้ถึงเป้าไง พี่เจนนี่หนูขายได้450 บ้านคูณ299 บาทหนูขายได้120,000แล้วหนูซื้ออะไรจะที่คนจะได้ไป60,000หนูหักไปแล้วหนูเหลือ60,000หนูยังไม่หักต้นทุนเลย ก็มันอยู่ไม่ได้ไงแล้วให้หนูนอนเหรอ แล้วให้หนูกลับบ้านนอนเหรอแล้วคุณที่จ้าหนูบอกน้องๆว่าไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาใหม่ อยู่ได้จริงๆเหรอ ไม่ต้องไลฟ์ซื้อก็ได้แต่เข้ามาดูทำไม เข้ามาดูทำไมไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่เข้ามาดูทำไมถามตัวเองด้วย แต่เนี่ยไลฟ์ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่ออยากขายของ มีคนดู2 คนถ้าฉันขายได้ฉันก็ทำ เพราะฉันผจญภัยกับโลกใบนี้มาเยอะมากแล้วในการขายของฉันตะลุมบอลอยู่กับธุรกิจนี้มามากพอแล้ว อันนี้ฉันขายได้ทำไมฉันทำอะไรฉันทำของผิดกฎหมายเหรอ ฮะ ฉันไม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอคิวหรือฉันทำอะไรเหรอ
ไม่ แต่ว่าทุกคนเข้าใจผิดครับตอนนี้
เข้าใจผิดว่าอะไรล่ะ
เข้าใจผิดว่าตอนนี้นะสถานการณ์มันคือ ตอนนี้ทุกคนมาจากไลฟ์พี่เจนนี่เยอะมากๆเลย
มาดูอะไรอ่ะ
ใช่ครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงนั้นนะเขามาดูอะไรแต่ว่า ตอนนี้มันกระแสมันเริ่มมาแรงแล้วพี่ว่านใช่นะ
มันเป็นยังไง
มันไม่ค่อย work กับเรา
โอเคมันไม่ work ยังไงล่ะ
แบตเราเหลือ 1%
อ๋อเหรอ
อ้าว
ถ้างั้นกลับไปตรงนู้นครับ
อาทิวไม่พูดเลย
ของนะว่านก็หวังว่าว่านจะพอมีกำไรบ้าง
อ่ะพี่ว่าน
มาเป็นโปรโมชั่นของเขาไป
ฟังเจนนี่ในฐานะคนทำธุรกิจนะพี่ว่าน
อืม
เจนนี่ไม่ได้เก่งไปกว่าพี่ว่านหรอก ทุกคนที่มาจ้างเจนนี่อ่ะ1,000
อืม
กว่า 2,000 กว่าคนน่ะอยากขายของได้หมดแหละ
ใช่
บางคนได้10 บ้าน บางคนได้20 บ้าน บางคนได้เป็นล้าน
อืม
พี่ว่านทุกคนที่มาจ้างเจนนี่ต้องแบกรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้
ใช่
และพี่ว่านเจนนี่เคยบอกแล้วว่า ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้ ทุกคนสามารถนำไปทำให้เกิดประโยชน์ได้ แต่ไม่ใช่นำไปเป็นดราม่าแบบนี้พี่ว่าน เจนนี่คุยเปิดใจเลยนะว่า สิ่งที่พี่ว่านไปพูดอะเจนนี่ฟังเจนนี่ก็เสียใจ เจนไม่รู้ว่าพี่ว่านรู้ตัวไหมแต่เจนเสียใจ
อืม
พี่ว่านอาจจะเสียใจที่ขายของไม่ได้ แต่พวกเราก็ทำเต็มที่แล้ว พวกเราคือ
อืม
กินไส้กรอกพี่กันแบบ ร้อนก็ต้องรีบกินให้คนเห็น เพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออมันอร่อยจริง ๆ มันเป็นยังไง
อืม
พอพี่บอกว่าตะกร้าพี่ลืมเปิดให้คนต่างจังหวัดเจนก็บอกพี่ว่าให้ไปทำตะกร้าใหม่ แล้วให้พี่มาขึ้นใหม่
ใช่
คือพวกเราทำเต็มที่มาก
อืม ใช่ อืมค่ะ
อ่ะต่อถ้าวันนี้
โอเค
ต่อให้พี่ไม่จ้างเจน แล้วถ้าเจนมีโอกาสได้คุยกับพี่เจนอาจจะบอกว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่มันไม่ถูกต้อง พี่จะเชื่อเจนไหม
โอเคสิ่งที่ว่านได้ยินนะคุณเจนนี่ ว่านได้ยินว่าคุณเจนนี่ผิดหวังเนาะแล้วก็เสียใจที่ทำไม ว่านถึงทำแบบนั้น
อืม
โอเค ไม่ได้บอกว่าถ้าเกิดในส่วนที่ว่านทำให้คุณเจนนี่พลาดพิงคุณเจนนี่ทำคุณเจนนี่เสียหายก็ขอโทษ
ค่ะ
ค่ะก็ขอโทษค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ความตั้งใจว่านมาจากที่ว่าโอเคว่านมาไลฟ์ต่อเนี่ย ว่านตั้งใจจะขายของต่อ ตราบใดที่ยังมีคนดูอยู่ว่านอยากทำแบบนั้น
อ่ะคุณว่านฟังเจนนี่นะ
ค่ะ
คือตอนนี้คนอ่ะ ไปดูคุณว่านหลักพันละ สิ่งที่คุณว่านต้องทำอ่ะ
อืม
คุณว่านต้องขอโทษคนดูก่อน เพราะเมื่อกี้คุณว่านก็ไปไล่คนดูด้วย ถ้าคุณว่านต้องการทำธุรกิจออนไลน์
อืมค่ะ
และต้องการพึ่งคนดูให้เขามาอุดหนุนสินค้าเราอ่ะ
อืม
ตอนนี้คุณว่านอ่ะ ได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเต็มๆแล้ว แต่สิ่งที่คุณว่านต้องทำคือ คุณว่านต้องขอโทษคนดูก่อนที่คุณว่านไปไล่พวกเขา คุณว่านต้องปรับ
อืม
mindset ก่อนว่าถ้าวันหนึ่งคุณว่านจะจ้างใครทำการตลาด หรือคุณว่านจะลงทุนทำอะไรสักอย่างทุกอย่างมันมีความเสี่ยงคุณว่าน
ค่ะ
คุณว่านต้องปรับ mindset เรื่องนี้ก่อน ถ้าคุณว่านไม่พร้อมเสี่ยงหรือว่า all in แล้ว คุณว่านก็ต้องมีแผนสำรองว่าถ้า all in แล้วไม่สำเร็จคุณว่านจะทำยังไงต่อ ไม่ใช่แบบคุณว่าน เล่นมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วคุณว่านก็รู้ว่าเจนนี่อ่ะโดนดราม่ารายวันแล้วคุณว่านทำแบบนี้พรุ่งนี้เจนนี่จะโดนดราม่าอีกไหม การที่คุณ
โอเคคุณเจนนี่โอเคอ่ะคุณเจนนี่อยากพูดอะไรพูดมาก่อนได้เลย
คือสมมติพรุ่งนี้คนไปตัดคลิปไปบอกว่าแบรนด์เจ้ากอกออกแบรนด์ไส้กรอกออกมาพูดว่าจ้างเจนนี่แล้วเจ๊งทั้งที่พวกเราแม่งขึ้นให้2รอบพวกเราพยายามกันมากๆเลยที่อยากจะสนับสนุนแต่คุณว่านมาทำแบบนี้เจนนี่ก็เสียหายด้วยแต่เจนนี่เข้าใจได้นะในเรื่องของโอเคคุณเรามีสิทธิ์ผิดหวังแต่คุณว่าน ต้องถ้าอยากทำออนไลน์คุณว่านต้องปรับ mindset อ่ะ
อืม
เจนนี่ไม่รู้ว่าคุณว่าน
โอเค
ต้องการอะไรนะแต่เจนนี่อยากจะเตือนในฐานะที่เราเองก็ทำธุรกิจเหมือนกันนะ
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะคุณเจนนี่จริงๆว่าได้ยินนะโอเค เจนนี่ว่าขอโทษคุณเจนนี่นะอะไรที่มันไปพาดพิงถึงคุณเจนนี่แล้วทำให้คุณเจนนี่เสียหายนะอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจว่านะ แต่ถ้ามันไปทำไปตรงนั้นแล้วมันไปคำพูดนั้นโอเคครั้งหลังมันจะปรับปรุง แล้วมันก็อยากจะขอโทษคนดูทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะว่านคิดว่าทั้งหมดเข้ามาดูนั้นนะคือแฟนคลับคุณเจนนี่นั่นแหละ แล้วก็เข้ามาก็หวังที่จะปกป้องคุณเจนนี่แหละ
คือคนดูเนี่ยถ้าเจนนี่ทำผิดเนี่ยเขาก็ด่าเจนนี่ค่ะเขาคนดูเนี่ยเขาไม่ได้คลั่งเจนนี่ไม่ได้รักเจนนี่จนแบบ ดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรคนดูเนี่ยคือคนที่ทำให้เจนนี่โตขึ้นด้วยซ้ำถ้าเจนนี่ทำผิดเขาก็ตักเตือนแต่สิ่งที่คุณว่านทำตอนนี้เจนนี่พูดเลยว่าไม่ถูกต้องตอนแรกเจนนี่จะไม่โทรหาเจนนี่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณว่านอีกเลยแต่เจนนี่มองว่าโอเคในฐานะที่คุณว่านเนี่ยเป็นลูกค้าเจนนี่จ่ายเงินมาให้เจนนี่แล้วเนี่ยเจนนี่แค่อยากจะเตือนในฐานะคนทำธุรกิจด้วยกันว่าสิ่งที่คุณว่านทำอยู่ตอนนี้และเมื่อกี้คือไม่ถูกต้อง
อืม
แค่นั้นเอง
โอเคไม่ถูกต้องพาดพิงโอเคโอเคเคลียร์โอเคเคลียร์
ค่ะ อืม
คุณเจนนี่แล้วก็ขอบคุณคุณเจนนี่มากนะที่โทรมานะว่าคิดว่าคือ มีค่าเลยแล้วก็ตั้งใจมาแบบว่าแนะนำในฐานะแบบรุ่นพี่ทำธุรกิจนะ
อืม ค่ะ แล้วก็เจนนี่ก็ขอยื่นคำขาดตรงนี้เลยว่าโอเค
ค่ะ
ตอนนี้คุณว่านก็ได้ประโยชน์จากการจ้างเจนนี่เยอะแล้วไม่ว่าจะหนึ่งการขายไส้กรอกออกไปการที่ยิวกินเจนกินบูมกินขึ้นตะกร้าสองรอบหรือการที่คุณว่านไลฟ์อยู่ตอนนี้ เจนนี่อ่ะยอมรับว่าโกรธ
อ่า
เจนนี่จะไม่เอาเรื่องและให้อภัยแต่หลังจากนี้เจนนี่ก็จะไม่อนุญาตให้คุณว่านพูดถึงเจนนี่อีกแล้ว แล้วก็ไม่อนุญาตให้ขึ้นป้ายเทศกาลเจนนี่และใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเจนนี่ว่าถามหน่อยนะที่ว่าลงไปนี่คือไม่เป็นไรใช่ไหมแต่หลังจากนั้นนี่คือ
ที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะแต่หลังจากนี้ขอไม
จบไปถูกไหม อืม่
ยุ่งเกี่ยวกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาคือให้อภัยได้แล้วก็อยากให้ปรับ
อืม
mindset เพื่อคุณว่านจะได้ดีขึ้นแต่หลังจากนี้ขอแบบว่า ป้ายด้านหลังหรือว่าชื่อตะกร้าหรือว่าการขายของต่อไปขอไม่พูดถึงกันอีกแล้วอะค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณเจนนี่ อันนี้ว่านยืนเป็นที่เหตุรับผิดชอบนะคะ
ได้ ได้ค่ะ
จากสิ่งที่ทำนะ แล้วมันเกิดผลกระทบค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเจนนี่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นะ
ขณะเดียวกันครับเจนนี่เองยังออกมาเปิดใจกับทุกคนเป็นครั้งแรกนะครับโดยบอกว่าขอโทษมากๆเจตนาของหนูเนี่ยคือไม่เคยคิดที่จะมีปัญหากับใครเลยไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นหนูเองก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันแต่แน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่หนูเองก็ตั้งรับไม่ทันจริงๆ
<coughs> โอเค ทุกคนตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เป็นเวลา 4 โมงเช้าเนาะ ตี 4ตอนเช้า ว่าจะไม่นอนเพราะว่าเดี๋ยวรอไปส่งยูจินเลยตอน 7 โมง ก็คลิปนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยคือแค่อยากจะมา พูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับเทศกาลเจนนี่ 17 วันที่ผ่านมานะ เพราะว่าหนู ไม่มีเวลาแบบมานั่งคุยเปิดใจกับทุกคนเลย อันดับแรกนะคะ หนูต้องแบบขอบคุณลูกค้าทุกคนก่อนเลยที่ทำให้หนูแบบ มีปรากฏการณ์เจนนี่ มีเทศกาลเจนนี่ ซึ่งตอนนี้ยอดขายเราก็กำลังจะใกล้100 ล้าน เอ้ย ใกล้1,000 ล้านแล้ว แล้วก็มากไปกว่านั้นคือขอบคุณเจ้าของแบรนด์ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆดาราทุกคน ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายที่มีส่วนร่วมให้เทศกาลเจนนี่ครั้งนี้มันมาได้จนถึงวันนี้ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึงที่หนูว่ายังไม่ได้ทำอย่างเป็นทางการก็คือ วันนี้หนูอยากจะมาขอโทษ <coughs> ขอโทษทุกคน ทุกคนเลยที่ ได้รับความไม่สบายใจจากเทศกาลเจนนี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นเรื่องคิว เรื่องยกเลิก เรื่องโอนเงินคืน เรื่องการตอบแชท เรื่องของ เบื่อฟีด เบื่อ engagement ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะอย่างใดอย่างหนึ่ง คนที่เคยยกเลิกงานไปแล้ว หรือใครที่กำลังรอคิว รอตอบแชท รอขึ้นนู่นนี่นั่น แล้วรู้สึกไม่สบายใจ หนูอยากจะบอกทุกคนว่าหนูขอโทษมากๆค่ะ แล้วก็ เจตนาของหนูคือหนูไม่เคยคิดที่จะมีปัญหากับใครเลย ไม่อยากทำให้ใครไม่สบายใจเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น หนูเองพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน แต่ว่าแน่นอนว่าด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่หนูเองก็ ไม่ทันจริงๆ ซึ่งวันเนี้ย หนูแบบย้อนคิดไปคิดมาที่ผ่านมาเราให้แอดมินเป็นคนตอบ เป็นคนดูแลลูกค้ามาตลอด เจนนี่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยได้ออกมาขอโทษเองด้วยซ้ำเกี่ยวกับใครที่ได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อน หรือได้รับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เจนนี่ก็มาขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ มาแสดงความยินดีกับพี่ๆหลายๆแบรนด์เลยที่ยอดขายแบบแตกล้าน แตก10 ล้าน หรือว่าแตกแสนบาทอะไรเงี้ย ก็ยินดีด้วยมากๆนะคะ หนูแบบ ทำเต็มที่จริงๆนะคะ แล้วก็ แบรนด์ใหม่ที่ เติบโตขึ้น ก็ขออวยพรให้แบบประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปเนาะ เจนนี่เองก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ เทศกาลเจนนี่ในครั้งเนี้ยมันจะ ไปจบตอนไหน หนูเองก็ยังไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่ว่าก็จะทำเต็มที่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวในเดือนพฤศจิกกับเดือนธันวาเนี่ยหนูก็จะมีวันหยุดให้ตัวเองแล้วนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะหนูก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวเลย ไม่ได้ใช้ชีวิตกับลูกๆเลย ก็จะมีวันหยุดแต่ก็ยังคงทำเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ รอดูนะทุกคนว่ามันจะแบบเป็นยังไงกันต่อไป ยังไงก็แล้วแต่ก็ ฝากเทศกาลเจนนี่ในช่วง 7-11 นี้ด้วยเป็นแคมเปญใหญ่ของ TikTok นะคะ มีการแจกบ้านด้วย แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ มันไม่มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะหนูก็ยังคงขายของยังไลฟ์สดเหมือนเดิมนะ อันนี้อยากจะบอกไว้ก่อนเผื่อใครหลายคนคิดว่าต่อไปถ้าไม่มีลูกค้าจ้างแล้วเจนนี่จะทำยังไงนู่นนี่นั่น จริงๆหนูยังมีสินค้าของตัวเองที่แบบรอขายอยู่ด้วยนะ ทุกคนก็ เอาเป็นว่าให้กำลังใจกันด้วยละกัน คลิปนี้ก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย ตี 4แล้วง่วง หลักๆก็คือมาขอโทษแหละ เพราะว่าพอย้อนกลับไปมันมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะมากที่ทำให้คนรู้สึกไม่พอใจแล้วก็ไม่สบายใจกับเรา แล้วก็ แค่อยากมาขอโทษทุกคนจากหัวใจของเจนนี่แค่นั้นเองค่ะ หนูไม่อยากมีปัญหากับใครเลยนะคะ หนูก็ขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนไม่สบายใจด้วยครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์อีก เอ้ย วันนี้เย็นๆไลฟ์อีก เดี๋ยวรอไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วกลับมานอน แล้วก็กินข้าวอาบน้ำไปรับลูก แล้วก็เริ่มไลฟ์ประมาณบ่าย 3บ่าย 4นะคะ พูดเยอะไปแล้วนอนดีกว่า Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย